เรือลำนี้มีชื่อว่าเรือเอ็กซ์เพรสหรือที่ชาวสยามในหนังเรียกว่าเอ็กสเปรสซึ่งมาจากเกร็ดประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นจริงๆที่คนพากันบอกว่ามันคือเหล็กลอยน้ำได้ เขาลือกันว่าเทวดาสร้างเจ้าค่ะ เรือเหล็กนี้จึงลอยน้ำได้
พี่ปีบาทพระก็ลอยน้ำได้งมงายเสียจริง
เรือลำนี้ถูกสร้างอยู่ในสตูที่ใหญ่มาก
สร้างเซตเป็นเรือขึ้นมาก็คือเหมือนสร้างเรือจำลองขึ้นมาครับ
ถ่ายฉากเรือเนี่ยก็ว่ายิ่งใหญ่แล้วเพราะว่า เรืออยู่คับโกดังเลยอะแล้วก็บูเบอร์อะไรกันอยู่ในนั้นสักพักนึงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผ่าเรือคือแบบอะไรคือการผ่าเรือ
เราอยากทำให้เรือโคลงเคงทำไงเรือมันตั้งอยู่ในโกดังอ่ะมันโคลงเคงไม่ได้ทั้งอันทำไงดีตัดมันไปเลยครับผมแล้วเอาไปขึ้นไฮดรอลิกทุกคนลองคิดภาพตามนะผ่าเลยตรงนั้นขึ้นไฮดรอลิกและให้ครึ่งเรือนั้นอ่ะ เอนอย่างเงี้ยได้อะและผมต้องนั่งอยู่ตรงปลายสุด
ค้างไว้ก่อน
ก็โอเคนะเหมือนเล่นไวกิ้งแต่ว่าเป็นไวกิ้งที่ไปทริปเดียวดีค่ะตื่นเต้นดีแล้วมันทำให้อารมณ์ของเราที่เป็นนักแสดงที่ต้องเข้าไปอยู่ในเซตที่จริงจังแบบนั้นคือแบบมันสมจริงมากอะ